สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกเข้าเยี่ยมคำนับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ย้ำสร้างสรรค์ไว้เนื้อเชื่อใจและเคารพกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้การต้อนรับการเยี่ยมคำนับของพลเรือเอกจอห์นซีอากิลิโนผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกและคณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทยเพื่อแนะนำตัวและกระชับความสัมพันธ์โดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวแสดงความยินดีกับพลเรือเอกจอห์นที่ได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกและขอขอบคุณสหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนวัคซีน สองล้านห้าแสน โดสพร้อมตู้เก็บวัคซีน สองร้อย ตู้ให้ไทย ต่อจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในประเด็นต่างๆร่วมกันทางด้านความร่วมมือในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ความสัมพันธ์ทางทหารการฝึกร่วมผสมคอบราโก สองพันยี่สิบเอ็ด ความร่วมมือด้านการฝึกศึกษาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมทั้งความร่วมมือในคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงทางทะเลภายใต้กรอบความร่วมมือกลาโหมอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา และทั้งสองฝ่ายได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ของพันธมิตรที่เก่าแก่และแน่นแฟ้นระหว่างกันในการสนับสนุนและดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพเสรีภาพและความมั่นคงของภูมิภาคร่วมกันอย่างสร้างสรรค์บนพื้นฐานความไว้เนื้อเชื่อใจและการเคารพซึ่งกันและกัน ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกเข้าเยี่ยมคำนับผู้บัญชาการทหารสูงสุดในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทย พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้การต้อนรับพลเรือเอกจอห์นซีอากิลิโนผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกและคณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพไทยระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ เพื่อแนะนำตัวโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมหารือข้อราชการในด้านความร่วมมือทางทหารและความสัมพันธ์ของทั้งสองกองทัพระหว่างและหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งฟื้นฟูกิจกรรมความร่วมมือทางทหารทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีให้มีพัฒนาการของความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณฝ่ายสหรัฐอเมริกาสำหรับการส่งมอบอุปกรณ์สนับสนุนการจัดเก็บวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กระทรวงสาธารณสุข การเดินทางเยือนประเทศไทยของผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกนับเป็นโอกาสอันจะก่อให้เกิดความร่วมมืออันดีและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระดับกองทัพและระดับประเทศของทั้งสองฝ่ายต่อไป ทางนี้การรับรองเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคค่ะ กองทัพบกน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าเร่งช่วยน้ำท่วมทุกพื้นที่ย้ำรักษาระดับและป้องกันโควิด สิบเก้า การประชุมสรุปสถานการณ์ประจำวันด้วยระบบออนไลน์ในเช้าวันนี้ซึ่งพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงห้วงเวลาความสำคัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทุกภาคส่วนได้ร่วมใจน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยทุกหน่วยทหารของกองทัพบกจะจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเผยแพร่พระราชกรณียกิจอันยังประโยชน์ให้กับประสบกนิกรชาวไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มุ่งสู่การปฏิบัติตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโดยเฉพาะกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บริจาคโลหิตการแบ่งปันสิ่งของเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสถานการณ์น้ำท่วมน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อส่วนรวม ส่วนสถานการณ์ภัยพิบัติที่ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องผู้บัญชาการทหารบกกำชับให้ทุกหน่วยดำรงการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึงในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมกับพื้นที่ที่น้ำกำลังจะไปถึงควบคู่กับการพิจารณานำยุทโธปกรณ์พิเศษเข้าเสริมการปฏิบัติงานและหน่วยทหารในพื้นที่สามารถร้องขอการสนับสนุนมายังกองทัพบกส่วนกลางหรือกรมการทหารช่างเพื่อนำยุทโธปกรณ์พิเศษสนับสนุนการปฏิบัติได้ตลอดเวลาตลอดจนประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของหน่วยงานในพื้นที่นั้นๆเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีอีกทั้งได้กำชับกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกในเรื่องการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า เน้นมาตรการป้องกันทุกด้านในทุกภารกิจการฝึกศึกษาหรือการเข้ากิจกรรมทางสังคมให้ทุกหน่วยดำรงการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ หน่วยทหารยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายครับพี่เดี๋ยวผมเก็บ
เป็นภาพความห่วงใยค่ะที่ไม่ว่าระดับน้ำจะท่วมสูงต่ำประมาณไหนทหารจากกองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่ซึ่งเป็นลูกหลานของพี่น้องประชาชนได้ขึ้นรถเดินลุยน้ำและพายเรือส่งความห่วงใยจากกองทัพบกไปถึงผู้ประสบอุทกภัยโดยได้นำอาหารและน้ำดื่มส่งถึงบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านกล้วยจังหวัดลพบุรีซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีน้ำท่วมขังมานานนับสัปดาห์โดยนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ทหารได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตลอดจนความต้องการของผู้ประสบภัยและได้ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและจะเฝ้าติดตามคอยช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะเข้าสู่ภาวะปกติเพราะทหารไม่ทอดทิ้งประชาชนค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายครับพี่ โอเคครับ
กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานสนับสนุนการบรรจุกระสอบทรายทำผนังป้องกันน้ำเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งเอ่อท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานคร กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ร่วมกับกรุงเทพมหานครและจิตอาสาภาคประชาชนทำการบรรจุกระสอบทรายทำแนวป้องกันน้ำล้นตลิ่งเอ่อเข้าท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานครบริเวณบ่อสูบน้ำแก้มลิงถนนเพชรเกษมใกล้เดอะมอลล์บางแคและใต้ทางด่วนสาทรเขตสาทรโดยได้นำกระสอบทรายที่บรรจุแล้วขนย้ายไปวางตามแนวกั้นน้ำในพื้นที่ตลอดริมเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความเสี่ยงทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก จุดของกรุงเทพมหานครได้แก่เขตดุสิตเขตพระนครเขตสัมพันธวงศ์เขตบางพลัดเขตธนบุรีและเขตราชบูรณะ โดยการดำเนินการดังกล่าวกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้จัดผู้บังคับบัญชาลงพื้นที่จุดเสี่ยงในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อประเมินสถานการณ์และสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์เตรียมการรองรับสถานการณ์พร้อมทั้งวางระบบการแจ้งเตือนและระบบการติดต่อสื่อสารกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมหน่วยจะได้เข้าช่วยเหลือในทันทีเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเตรียมการป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยกำลังพลจิตอาสาจากเหล่าทัพและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนจะปฏิบัติหน้าที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีหลังจากที่เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรุงเทพมหานครโดยกองท่อระบบท่อระบายน้ำสำนักการระบายน้ำได้เสริมความสูงของเขื่อนกั้นน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครกว่า สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรจากเดิมสูง สองเมตรแปดสิบเซนติเมตรนอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมกระสอบทรายที่บรรจุโดยจิตอาสาพระราชทานจากกองทัพบกกองทัพเรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรุงเทพมหานครกว่า สามแสน กระสอบรวมถึงบิ๊กแบ็กจำนวน สองร้อย ใบ กรณีฉุกเฉินเพื่อป้องกันปริมาณน้ำที่จะอาจเข้าท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานครในปีนี้ ด้านหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับประชาชนในพื้นที่ซอยสามเสนสามเขตพระนครกรอกกระสอบทรายทำแนวคันกั้นน้ำเพื่อเตรียมรับมือน้ำทะเลหนุนและสถานการณ์น้ำเหนือที่ไหลสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในปริมาณมากด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูแพริบบอนบริดจ์ค่ะซึ่งกองทัพบกได้นำไปสร้างเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวลอยน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีหลังต้องประสบปัญหากับการใช้ชีวิตมานานหลายวันคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยพาเราไปดูกันค่ะ
หลังจากที่สภาพบ้านเรือนของประชาชนในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีต้องประสบกับสถานการณ์อุทกภัยมานานหลายต่อหลายวันส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ซึ่งกองทัพบกได้ทำการขนย้ายชุดสะพานเครื่องหนุนลอยแบบพับได้แบบ เจ็ดสิบเก้า เอ หรือ ริบบอนบริดจ์ จากกรมการทหารช่างในจังหวัดราชบุรีมายังจังหวัดสระบุรีในทันทีเพื่อทำเป็นแพและที่พักชั่วคราวให้กับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งแต่เดิมนั้นริบบอนบริดจ์เป็นยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการทำการยุทธข้ามน้ำแต่กองทัพบกได้นำมาดัดแปลงและนำมาเพื่อใช้ประโยชน์ในการบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนซึ่งนอกเหนือจากจะมีชุดสะพานหรือแพดังกล่าวแล้วยังมีห้องสุขาอีกด้วย
กรมการทหารช่างก็ได้รับมอบหมายในวันนี้ได้นำยุทโธปกรณ์มาสองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นทุ่น ที่เรียกว่าทุ่นแบบ เจ็ดสิบเก้า เอ นะครับเดิมเนี่ยมันเป็นยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการ ทำการยุทธข้ามน้ำสามารถสร้างเป็นสะพานหนุนลอยหรือเป็นแพใช้ในการส่งข้ามได้ครับแต่วันนี้นำมาดัดแปลงทำเป็นแพ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในการนำสิ่งของหรือว่า ทำเป็นตำบลส่งกำลังหรือให้ชาวบ้านเข้ามาอยู่ได้ครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นห้องน้ำสนามนะครับคือสร้างขึ้นมา เดิมทีเนี่ยนำไปใช้กับโรงพยาบาลสนามครับแต่ว่า มันก็สามารถนำไปใช้ได้หลายรูปแบบในวันนี้ก็นำมาช่วยให้กับชาวบ้าน ประชาชนได้ใช้ในพื้นที่ครับ
โดยชุดสะพานเครื่องหนุนลอยแบบพับได้แบบ เจ็ดสิบเก้า เอ หรือ ริบบอนบริดจ์ ที่กองทัพบกได้นำไปสมทบการช่วยเหลือในครั้งนี้มีทั้งสิ้น สาม ทุ่นด้วยกันซึ่งทั้งสามทุ่นนั้นได้ถูกประกอบรวมกันเพื่อให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นสามารถเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวลอยน้ำส่วนห้องน้ำนั้นได้นำไปติดตั้งตามจุดต่างๆ สามจุดด้วยกันโดยได้กระจายกระจายวางตามจุดในแต่ละพื้นที่ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีห้องน้ำประชาชนนั้นต้องไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันแทน
ผมผมก็ยินดีดีใจครับที่เขาอุตส่าห์เอามาช่วย ทั้งส้วมทั้งห้องสุขาพวกอะไรครับ เพราะ เพราะแต่ก่อนนี้ถ้าไม่มีทหารเอาห้องเอาห้องน้ำมาห้องอะไรมาให้ก็ต้องไปตามปั๊มมั่งไปหาอะไรกันมั่ง นี่นะ ก็คิดว่าเขาก็ผมก็ดูแล้วก็น่าจะดีครับเพราะมันมันลอยน้ำแล้วเขาเอาเอาเต็นท์ขึ้นไปตั้งให้เราบนนั้นเลย พอถ้าน้ำมันขึ้นมันก็ขึ้นตามกันนะถ้าน้ำมันก็ลดตามกันอย่างเงี้ย ก็เหมือนไม่ต้องไปนอนแช่น้ำอะครับ แต่เขาไม่ให้ก็คิดว่าเป็นเป็นผลดีอะ
ส่วนภาพรวมของสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีขณะนี้กองทัพบกโดยหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งมณฑลทหารบกที่ สิบแปด และศูนย์การทหารม้าตลอดจนโรงพยาบาลค่ายอดิศรได้จัดกำลังพลยานพาหนะเข้าช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ที่น้ำเริ่มส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชน
ในส่วนของกองทัพบกนะครับ เป็นกำลังของชุดบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยของกองพันบริการกองบริการศูนย์ทหารม้านะครับ ท่านผู้บัญชาการศูนย์ทหารม้าก็ได้สั่งกำลังให้จัดมาช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่วันแรกๆนะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ
จะเห็นได้ว่ายุทโธปกรณ์ของกองทัพที่ปกติแล้วเอาไว้ใช้ในภารกิจทางทหารซะเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อมีภัยพิบัติกองทัพบกก็พร้อมที่จะนำยุทโธปกรณ์เหล่านี้มาดัดแปลงสำหรับเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะแม้จะไม่สามารถทำให้หายจากความทุกข์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือเป็นการผ่อนหนักเป็นเบาได้ในระดับหนึ่ง พีชนะชาติดีพัฒนกุลถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัยรายงาน
ต่อกันที่การดำเนินงานของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกนะคะยังคงเป็นสื่อกลางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ กองทัพบกโดยศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่ศูนย์ดังกล่าวเปิดขึ้นมามีประชาชนโทรเข้ามาประสานแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ศูนย์ได้ประสานเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไปแล้ว ห้าพันสามร้อยหกสิบสาม ครั้ง รวมถึงส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนาไปรักษาตัว หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ครั้ง และประสานให้ผู้ติดเชื้อได้เข้ารับการรักษาในระบบอีกทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้ง นอกจากนี้ยังได้อำนวยความสะดวกในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอีก หนึ่งพันยี่สิบ ศพ ที่ฌาปนสถานนอกกองทัพบก หนึ่งร้อยสี่สิบ ศพ และฌาปนสถานของกองทัพบกอีก แปดร้อยแปดสิบ ศพ ได้แก่วัดโสมนัสวิหาร วัดอาวุธวิกสิตาราม และวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร โดยกองทัพบกต้องขอขอบคุณบริษัท True Corporation ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์ในการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์อีก สามสิบ คู่สายเพื่ออำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยผู้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือปัจจุบันมีช่องทางที่สามารถติดต่อเข้ามาได้คือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก หก หมายเลขนี้จำนวน สามสิบ คู่สายค่ะ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ถึง เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ถึง เก้า หรือติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน เพราะกองทัพบกจะขออยู่เคียงข้างประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นอกจากนี้กองทัพบกยังคงสนับสนุนรัฐบาลในการให้บริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า แบบ One Stop Service โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต ให้ประชาชนเดินทางเข้ามารับการตรวจคัดกรองเชิงรุก ค้นหาการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับเวลาการให้บริการนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ผ่านการจองคิวล่วงหน้าด้วยแอปพลิเคชัน คิว คิว และต้องเตรียมบัตรประชาชนติดต่อจุดลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้ารับการตรวจ โดยแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่นั้นพร้อมอำนวยความสะดวกและทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ กองทัพบกพร้อมปกป้องประชาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และขับเคลื่อนโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะ ที่จังหวัดสกลนคร กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามได้เข้าให้การช่วยเหลืออุดหนุนเกษตรกรผู้ปลูกผักสวนครัวเพื่อจำหน่ายที่บ้านโคกเลาะหมู่ห้าตำบลขมิ้นอำเภอเมืองซึ่งประสบปัญหาผลผลิตจำหน่ายไม่ได้ไม่มีพ่อค้าคนกลางออกมารับซื้อเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตรปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลักจากภาวะดังกล่าวก็ทำให้เกษตรกรขาดรายได้และผลผลิตเสียหายประสบภาวะขาดทุนหน่วยจึงเข้าให้การช่วยเหลือรับซื้อพริกขี้หนูและผักอื่นๆเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลได้รับประทานและแจกจ่ายให้กำลังพลนำไปประกอบอาหารในครัวเรือนโดยการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนเพราะเราเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ด้านหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขเขตหนึ่งสะพานมอญและสน.สำราญราษฎร์ช่วยอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุในการรับวัคซีนเข็มที่สองณที่ทำการชุมชนเฟื่องทองแขวงวัดราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ส่วนศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสอง จัดกำลังพลในสิบทหารกองประจำการของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยแก้ปัญหาความขาดแคลนคำโลหิตสำรองของสภากาชาดไทยภายใต้ภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี ปิดท้ายข่าวนี้กันที่กองพลพัฒนาที่หนึ่งโดยกรมพัฒนาที่หนึ่งได้จัดกำลังพลจิตอาสาดำเนินกิจกรรม Army Delivery นำข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไข่ไก่นมและหน้ากากอนามัยมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายณพื้นที่บ้านหนองน้ำดำหมู่สี่ตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนกองกำลังชายแดนก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งนะคะในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามเส้นทางธรรมชาติป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ กองกำลังบุรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาได้ลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบตรวจพบรถยนต์กระบะเชฟโรเลตสีดำหมายเลขทะเบียน สอง ทผู้เท่าสอเสือ ห้าเจ็ดหนึ่งแปด กรุงเทพมหานครไม่ทราบชื่อคนขับจอดอยู่ตรงศาลาประชาคมบ้านหนองสิมตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจึงได้เข้าตรวจค้นตรวจพบคนไทยเจ็ดคนนั่งมาในรถพร้อมกระเป๋าสัมภาระ และต่อมายังได้ตรวจพบคนไทยอีกเก้าคนจากการซักถามทราบว่าทั้งหมดจะเดินทางไปที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาเพื่อไปทำงานเป็นแอดมินของคาสิโนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติในการข้ามแดนเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งสภ.โคกสูงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คุณผู้ชมคะแม้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตไปแล้วแต่ว่าประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมทั้งบรรดาทหารทั้งหลายต่างรำลึกถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นต้นแบบของการให้เพื่อประสบกนิกรคนไทยอยู่อย่างไม่มีวันเสื่อมคลายวันนี้เราจะไปฟังเสียงสะท้อนด้วยรักจากใจของหลายๆคนกันค่ะ
กระผมร้อยตรีศิวาวุฒิบังคำปฏิบัติหน้าที่โรงพยาบาลสนามกองพันเสนารักษ์กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่เก้าเนื่องในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ในฐานะเหล่าทหารแพทย์กระผมจะตั้งใจทำความดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ามาทำการรักษาณโรงพยาบาลสนามกองพันเสนารักษ์กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่เก้าเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า สิบสาม ตุลาอาสาทำดี
กับผมร้อยเอกชัยณรงค์ยอดจันทร์เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า สิบสาม ตุลาคมนี้กับผมจะมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ทหารของพระราชาที่พร้อมจะช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตอาสาในทุกโอกาสอย่างเต็มขีดความสามารถแต่จะน้อมนำคำสอนของพ่อมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงรู้รักสามัคคีเพื่อน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า สิบสาม ตุลาอาสาทำความดีครับ
และในวันนี้นะคะเราจะลากันไปด้วยภาพภารกิจของทหารลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนี่คือความรักและความห่วงใยที่รัฐบาลกระทรวงกลาโหมและกองทัพพร้อมที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนเสมอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรายการ วี อาร์ Soldiers ในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
วันนี้นายกนำพาหัวใจคนกรุงเทพหัวใจคนต่างจังหวัด มาช่วย นะ มาช่วยพวกเราด้วยด้วยความห่วงใยเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องห่วงใยกันนะคงไม่ใช่เฉพาะเราเดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อนข้างบ้านก็เดือดร้อนจังหวัดอื่นก็เดือดร้อนใช่ไหมจากพายุที่เข้ามาในวันนี้
และขอบขอบคุณอย่างสูงรู้สึกดีใจและก็หวังว่าคงจะได้รับความ อนุเคราะห์ หรือความร่วมมือของท่าน ในวันเวลาต่อไป
รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมาก เพราะว่ามันเข้าลำบากมันต้องลุยน้ำไป แต่นี่ดูมันทันสมัยดีเหมือนอยู่บ้าน
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ โอ้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ